สวัสดีค่ะ ผ่าแล้ว เงาะถอดลูก เดี๋ยวช่วงให้เขาแห้งสักหน่อย ช่วงบ่ายค่อยมาใส่กล่องอบ ทำไปก็เวียนหัวไป ก้มๆเงยๆเอาน้องหนุมานออกมา เอาหงส์หยกออกมา เอามาใส่ มาใส่ตู้อบใหญ่ หงส์หยก หนุมานผ่าชิ้น แล้วอันนู้นขาวๆไม่รู้อะไร เอาออกมาจากตู้อบ อันนี้ก็แดงๆ อันนี้บอนฝรั่ง แบ่งมาตู้นี้บ้าง ตู้เก่าบ้าง ค่ะ พักเที่ยง ขอบคุณค่ะ สวเหนื่อย